การจัดสัมมนาครั้งนี้นะครับมีชื่อว่าสัมมนาดนตรีศักดิ์สิทธิ์เชิงปฏิบัติการ เราพูดในเชิงปฏิบัติการก็เพื่อว่าจะเน้นในเรื่องของการฝึกปฏิบัติมากกว่าเรื่องของทฤษฎีนะครับ สำหรับโครงการนี้ โดยริเริ่มก็มาจากบ้านเณรพระหฤทัยนะครับโดยคุณพ่อไก่อูคุณพ่อสมชัยเกษีที่เป็น ผู้คิดแล้วก็ริเริ่มแล้วก็ประสานงานกับหน่วยงานดนตรีศักดิ์สิทธิ์สังฆมณฑลจันทบุรีก็คือพ่อเองนะครับแล้วก็เห็นว่ามีของสังฆมณฑลกรุงเทพที่ได้จัดโครงการนี้เนี่ยไปแล้วแล้วเราก็เห็นว่าดีเราจึงขอทีมงานของสังฆมณฑลกรุงเทพทั้งหมดนะครับมาเซตโปรแกรมสำหรับสังฆมณฑลจันทบุรีของเราและจึงเกิดค่ายนี้ขึ้นมาเพราะว่าตอนแรกคุณพ่อไก่อูก็อยากจะจัดให้กับบ้านเณร จัดที่คิดไว้ตั้งแต่แรก เมื่อเราคิดไปคิดมาแล้วไหนๆก็ทีมงานเข้ามาแล้วแล้วก็วิทยากรเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็น่าจะเปิดกว้างสำหรับ คนอื่นๆที่อยู่ในมิสซังนะครับเพราะว่า ก็จะได้เป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นด้วยแล้วก็ไม่คิดว่า จะ ผลตอบรับดีเกินคาดนะครับเพราะว่าสำหรับสามเณรที่มีอยู่แล้วก็มีที่เป็น staff ระดับหนึ่งแต่ก็มี คนที่มาร่วมค่ายเนี่ยทั้งหมด สี่สิบสอง คนนะครับเราแบ่งเป็นสอง section คือ section ของผู้อำนวยเพลงหรือ conductor ก็มีเจ็ดคนแล้วก็อีกสามสิบห้าคนก็เป็นส่วนของนักขับร้องประสานเสียง แล้วก็จะแยกกันไปนะครับในการอบรม ในส่วนของทฤษฎีที่เป็นภาคของ การให้ความรู้ทางด้านดนตรีศักดิ์สิทธิ์ เราก็จะให้โดยเฉพาะในเรื่องของการเลือกบทเพลงความสำคัญของการจัดบทเพลงแล้วก็ความสำคัญของการเป็นนักขับร้องและการเป็น conductor ที่อยู่ในพิธีกรรม ที่จะแตกต่างจากการเป็นนักขับร้องข้างนอกที่ไปประกวดต่างๆซึ่งอาจจะมีเทคนิคที่เหมือนกันแต่ว่าคุณค่านั้นมันต่างกัน เราก็ต้องการที่จะเสริมในส่วนนี้ด้วย เพราะว่าอาจารย์ที่มาเป็นวิทยากรก็มีทั้งที่เป็นคาทอลิก แล้วก็ไม่ใช่คาทอลิก แล้วก็ทั้งสองคนเขาก็เป็นสามีภรรยากันก็ซึ่งทำให้มันมีความเชื่อมโยงแล้วก็ความความเป็นหนึ่งเดียวกันครับระหว่างทั้งทางสายข้างนอกแล้วก็ทางสายศาสนาของเราด้วย ครับสำหรับวิทยากร หลักๆเลยก็มีสามท่านนะครับท่านแรกก็คือคุณพ่อบุญชลัดสุขสว่างหรือว่าคุณพ่อเดียที่เป็นผู้อำนวยการแผนกดนตรีศักดิ์สิทธิ์ของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับคุณพ่อเดียก็เรียกว่าจบ จากกรุงโรมนะครับ สถาบันมิวสิกาซากราซึ่งเป็นสถาบันดนตรีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คุณพ่อเดียก็จบมาแล้วก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งได้ที่หนึ่งด้วยครับตอนที่สอบ ก็ถือว่าในประเทศไทยยังไม่มีใครจบนะครับของสถาบันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เป็นเกียรตินะครับที่ได้มาช่วยที่นี่แล้วก็คุณพ่อเดียก็มีนามปากกาว่าลาสลัดถ้าเกิดเราจะเห็นหลายๆบทเพลงที่ถูกแต่งขึ้นใหม่ภายใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นคุณพ่อเดีย สำหรับท่านที่สองนะครับก็ชื่อว่าอาจารย์อธิชัยตระกูลเดชหรือว่าอาจารย์ป่าน อาจารย์ป่านก็ เคยเป็นผู้คุมวงประสานเสียงของ หลายวงนะครับเช่นวงกังวานวงจุลดาแล้วก็วงคณะประสานเสียงของเยาวชนไทย ในช่วงฤดูกาลที่แล้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยกะผู้ช่วยผู้อำนวยเพลงของวงสวนพลู ถ้าเรารู้จักกันวงนี้เป็นวงที่ เรียกว่าอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับที่ ได้ไปแข่งระดับนานาชาติกวาดรางวัลมาแล้วหลายที่ ถ้าเกิดเราเคยเห็นคลิปที่เป็นไวรัลเพลงอเจ้าที่ไปร้องที่โบสถ์สาธารณรัฐเช็กนะครับที่นั่นก็เรียกว่าเป็นไวรัลที่ดังพอสมควรว่าเพลงไทยเราก็ดังไปถึงระดับโลกอันนี้ก็คือวงสวนพลูนะครับที่อาจารย์เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยเพลงอยู่ ส่วนท่านที่สองนะครับก็เป็น ชื่อว่าอาจารย์อ้อมนะครับ ชื่อว่ามาริอานาถนภาตระกูลเดชที่พ่อได้บอกไปว่าเป็นคาทอลิก และทั้งสองคนเขาก็เป็นสามีภรรยากันนะครับก็มาคู่กัน ส่วนของอาจารย์ป่านก็จะอบรมในส่วนของ conductor นะครับแล้วก็อาจารย์อ้อมก็จะอบรมในส่วนของการประสานเสียงเพราะว่าอาจารย์อ้อมก็คือหนึ่งในสมาชิกของวงสวนพลูที่ขับร้องใน part ของโซปราโนนะครับ ทั้งสองท่านก็เป็นตัวแทนที่มาก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่เราได้วิทยากร ที่อยู่ในระดับต้นๆของประเทศที่มาช่วยเราในครั้งนี้ครับ สำหรับกิจกรรมนะครับก็จะล้อไปตามวัตถุประสงค์ที่มีสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นของ นักขับร้องแล้วก็ส่วนที่เป็นของผู้อำนวยเพลงนะครับ กิจกรรมหลักๆก็ในส่วนของภาคบรรยายก็จะเป็นคุณพ่อเดียที่จะมาบรรยายเกี่ยวกับความรู้ของดนตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับ การใช้ดนตรีในพิธีกรรมต่างๆก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นภาคปฏิบัติเราก็จะแบ่งห้องนะครับห้องที่เป็นของนักขับร้องนำโดยอาจารย์อ้อมที่จะซ้อมเพลงแล้วก็แบ่งเสียงให้กับพวกเรา ซึ่ง จะเห็นความแตกต่างตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สองนะครับกิจกรรมครั้งนี้จัดทั้งหมดสามวันสองคืนนะครับ ก็จัดที่บ้านเณรพาณิไทยแห่งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็นผู้อำนวยเพลงนะครับก็จะแบ่งห้องไปซึ่งไปฝึกซ้อมสำหรับการอำนวยเพลงวิธีการ conduct หรือว่าอำนวยเพลง ต่างๆนะครับซึ่ง ผู้ที่เข้าร่วมก็จะได้เพลง หนึ่งเพลงนะครับที่อยู่ในพิธีกรรม ไปแล้วก็ไปซ้อมในการอำนวยเพลงหรือว่า conductor เนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะคอยเช็คว่า ทำมือถูกไหมให้จังหวะถูกไหมนักร้องหน้าร้องหรือเปล่า เพื่อให้มาตรฐานนะครับอาจารย์ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนที่เป็นมาตรฐานว่าสากลเนี่ยเขาทำกันอย่างไรแล้วก็ส่วนที่สองคือส่วนที่มาจาก character ของ conductor เองครับว่าจะใส่อะไรเข้าไปที่เป็น character ส่วนตัวของเราที่เป็นลักษณะเฉพาะ แล้วก็ในวันที่สามก็คือวันอาทิตย์นะครับเราก็จะเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันก็คือในส่วนของขับร้องแล้วก็ conductor นะครับ มาซ้อมแล้วก็นำไปร้องจริงในมิสซาสายของวัดศรีราชานะครับเป็นการ performance แล้วก็เป็นการใช้จริงในพิธีกรรมว่าพิธีกรรมนั้นไม่ใช่การแสดง แม้จะเป็นการ performance ก็แล้วแต่ แต่นั่นคือความจริงที่เราได้เอาไปใช้ แล้วก็จะรู้ว่าเออการขับร้องครั้งเนี้ยไม่ใช่เป็นการให้ใครมาชื่นชมการร้องขับ ไพเราะแต่ว่าอยากจะให้สัตบุรุษได้ถูกยกจิตใจผ่านทางบทเพลงที่เราได้รังสรรค์ขึ้นมากันจริงๆครับ